วันนี้เราจะมาทำไข่ดาวน้ำกันนะคะทุกคน อุปกรณ์มีดังนี้ค่ะ มีซึ้งสำหรับนึ่ง ถ้วยกระเบื้องปากกว้าง เก้าเซนติเมตร สามใบ ไข่ไก่เบอร์สอง สามฟอง จะเป็นไข่อุณหภูมิห้องหรือไข่แช่เย็นได้หมดค่ะ และก็น้ำ โอเคพร้อมแล้วเราไปทำกันเลยค่ะ นำน้ำใส่ซึ้ง จากนั้นก็เอาไปตั้งไฟให้น้ำเดือดรอเลยนะคะ เติมน้ำลงไปในถ้วยและตอกไข่ให้ครบสามใบเลยค่ะ ระวังไม่ให้เปลือกไข่ตกไปในถ้วยด้วยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนำไปใส่ในซึ้ง ซึ่งน้ำกำลังเดือดรออยู่ค่ะ ปิดฝารอไข่สุก ใช้เวลาประมาณหกนาทีค่ะ ใกล้จะครบหกนาทีแล้วมาดูหน้าตากันหน่อย โอ้โหย รออีกนิดนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ใครมีพายก็ใช้พายที่บ้านไม่มีก็ใช้ช้อนธรรมดาเลยค่ะ ค่อยๆเอาช้อนหมุนรอบถ้วยนะคะ ไข่จะได้ไม่ติดถ้วยค่ะ ถ้วยร้อนมากจะจับยากนิดนึงค่ะ เสร็จแล้วเทน้ำออก จากนั้นก็นำไข่ใส่จานได้เลยค่ะ ใบนี้รีบไปหน่อย เพราะว่าถ้วยร้อน ไข่ขาวเลยแตก เป็นไงบ้าง ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ วันหยุดลองชวนเด็กๆทำกันดูนะคะ อิ่มด้วยสนุกด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ